สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงกันนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของทางด้านคณะหมอลำใจเกินร้อยนั่นเองสำหรับตอนนี้นะคะหมอลำใจเกินร้อยเองก็ถือได้ว่ามีผลงานออกมาให้เราเนี่ยได้ติดตามกันแบบว่าหลากหลายมากๆนะคะแล้วก็แต่ละผลงานเรียกได้ว่าปังมากจริงๆแฟนๆหลายๆคนก็ต่างมีการแบบว่าพูดถึงนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าครั้งนี้เนี่ยนะคะก็มีผลงานออกมาเนี่ยอยู่ตลอดเลยแฟนๆเองนะคะก็ได้มีการแบบว่ารอติดตามการอัปเดตผ่านทางหน้าแฟนเพจหน้า Facebook เนี่ยนะคะก็ได้มีการออกมาอัปเดตอยู่เรื่อยๆรวมทั้งทางด้านแบรนด์ของพี่แอนอรดีเองนะคะตอนนี้ก็เรียกได้ว่างานเนี่ยแน่นแล้วก็ปังมากๆเลยเราก็ได้เห็นกันนะคะก็ถือได้ว่าแฟนๆนะคะแฟนคลับต่างๆเนี่ยก็ต่างร่วมแสดงความยินดีร่วมติดตามนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจให้แก่ทางคณะหมอลำใจเกินร้อยพี่บอยพี่แอนแล้วก็ทีมงานทุกคนเนี่ยตลอดเลยนะคะแล้วก็ทางคณะหมอลำใจเกินร้อยก็เรียกได้ว่าผลิตผลงานนะคะสร้างสรรค์ผลงานออกมาเนี่ยให้เราได้ติดตามรับชมกันเนี่ยอยู่เรื่อยๆนะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆเรื่องราวความน่าประทับใจมากๆยังไงนะคะแฟนๆก็สามารถรอติดตามกันได้เลยแต่ว่าอย่างล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็ต่างฮือฮาแล้วก็ให้ความสนใจกันเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับครั้งนี้ เพราะว่าครั้งนี้เองเนี่ยนะคะทางด้านบอสบอยศิริชัยก็ได้มีการออกมาโพสต์แล้วก็ออกมาพูดถึงครั้งนี้เนี่ยนะคะข้อความที่บอสบอยศิริชัยเนี่ยเขาได้มีการออกมาพูดถึงเนี่ยนะคะเขาก็ได้มีการโพสต์ว่าพระเอกน้อยที่เคยร่วมวงหมอลำใจเกินร้อยมาตั้งแต่ปีแรกแล้วหยุดพักไประยะหนึ่งฤดูกาลนี้จะหวนคืนสู่เวทีฝากติดตามด้วยนะครับประมาณนี้นะคะทางด้านบอสบอยก็ได้มีการพูดถึงว่าจะมีบอกว่าศิลปินคนใหม่มาร่วมวงซึ่งคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เคยอยู่กับหมอลำเสียงอ่าหมอลำใจเกินร้อยเนี่ยตั้งแต่ปีแรกเลยอะไรประมาณนี้นะคะครั้งนี้ก็ทำเอาแฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็ต่างแบบว่าตื่นเต้นแล้วก็ต่างเข้าไปคอมเมนต์ร่วมทายกันว่าพระเอกคนนี้เนี่ยจะเป็นใครกันก็ทำเอาหลายๆคนก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันครั้งนี้นะคะก็ต้องมารอรับชมนะคะการเปิดตัวนะคะครั้งนี้เรียกได้ว่าบอสบอยศิริชัยเนี่ยออกมาโพสต์ขนาดนี้เนี่ยก็น่าจะฝีมือไม่ธรรมดามากๆแล้วก็น่าจะน่าติดตามมากๆเลยนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอามาอัปเดตความคืบหน้านะคะของลูกของอีกหนึ่งศิลปินนะคะของทางด้านคณะหมอลำใจเกินร้อยอย่างแน่นอนนะคะรับรองว่าน่าติดตามกันมากๆเลยนะคะก็ถือได้ว่าบอสบอยได้มีการออกมาโพสต์ถึงนั่นเองนะคะยังไงก็รอติดตามกันได้ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่น่าประทับใจจริงๆสำหรับผลงานนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะเรียกได้ว่าศิลปินแต่ละคนก็คือมีเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับทางคณะหมอลำใจเกินร้อยแล้วแต่ละคนก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองมีความสามารถที่โดดเด่นมากจริงๆ ก็ได้มีการร่วมสร้างสรรค์นะคะผลงานกับหมอลำใจเกินร้อยเนี่ยมาหลายปีมากๆครั้งนี้ก็จะมีอีกหนึ่งคนที่จะมาเสริมทัพนะคะที่เขาเนี่ยก็เหมือนว่าหยุดไประยะหนึ่งครั้งนี้เนี่ยก็จะกลับมาร่วมงานกับหมอลำใจเกินร้อยนั่นเองก็มาเสริมทัพความสนุกสนานเสริมความสุขให้กับแฟนๆนะคะแล้วก็ร่วมเดินสายไปกับทางด้านคณะหมอลำใจเกินร้อยนั่นเองถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าประทับใจนะคะแล้วก็น่าติดตามมากๆของทางด้านคณะหมอลำใจเกินร้อยครั้งนี้บอสบอยศิริชัยก็ได้มีการออกมาโพสต์แล้วก็พูดถึงเองเลยนั่นเองนะคะยังไงก็ต้องมารอติดตามนะคะครั้งนี้สำหรับความยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็การอ่าครั้งนี้นะคะรับรองว่าน่าติดตามกันอย่างแน่นอนแล้วก็มารอลุ้นกันว่าพระเอกคนนี้เนี่ยจะเป็นใครเนี่ยค่ะแฟนๆหลายๆคนก็ตื่นเต้นแล้วก็ต่างมีการทายกันแล้วว่าจะเป็นใครนั่นเองเดี๋ยวเราก็จะเอามาอัปเดตเพิ่มเติมนะคะครั้งนี้ก็อย่าลืมส่งกำลังใจนะคะให้กับทางด้านคณะหมอลำใจเกินร้อยนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจนะคะต่างๆให้กับหมอลำใจเกินร้อยกันได้เดี๋ยวเราก็จะเอามาอัปเดตแล้วก็เอามาพูดถึงกันอย่างแน่นอนนะคะและนี่นะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้มีการมาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ